สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขล่าง 2 ตัวตรง เลขเด็ดๆ เข้าชัวร์นะคะ ในสูตรนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 สูตรย่อยๆ ง่าย ๆ กันค่ะ สูตรแรกก็จะเป็น100บนบวก10บนบวก10ล่าง 2 ครั้งนะคะ บวกหลักหมื่นบวกหลักแสนและบวก1คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ก็จะเป็น 10 บนบวกกัน 2 ครั้ง บวกหน่วยล่าง บวกหลักพัน 2 ครั้ง และบวกหมื่น บวก4คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ว่าสูตรนี้เนี่ยเชื่อถือได้เข้าจริงเข้าชัวร์นะคะ สูตรแรกนะคะก็จะได้เป็น 0บวก8บวก5บวก5นะคะ บวก4บวก2บวก1คงที่ค่ะ ก็จะเท่ากับ25นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข5ค่ะ สูตรที่2นะคะก็จะเป็น8บวก8บวก7บวก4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 คงที่นะคะ เท่ากับ39ค่ะ เราก็จะได้เลขล่าง2ตัวตรงนะคะ ในงวดที่ผ่านมานั่นคือ59นะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่อยากได้ตัวเลขทางเลือกมากขึ้นก็สามารถจับคู่ไขว้ตัวเลขบนล่างกันได้นะคะ ก็จะได้เป็น 29 53 59 23นะคะ เลขที่เข้าก็59ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขล่าง2ตัวตรงในงวดที่16ตุลาคมที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ เราก็คำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น8บวก9บวก5บวก5บวก3บวก8บวก1คงที่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ39ค่ะ สูตรที่2นะคะก็จะเป็น9บวก9บวก9บวก7บวก7บวก3บวก4คงที่นะคะ เท่ากับ48จับคู่ไขว้กันนะคะ ก็จะได้เป็น38 94 34 98นะคะ รอผลวันที่16ตุลาคมที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นทั้งตัวเลขเดี่ยวนะคะที่เราเลือกมาให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขชุด 4 ชุดค่ะที่จะให้คุณเลือกซื้อ ถ้าคุณชอบตัวเลขไหนนะคะ ก็ลองซื้อลองเลือกกันดูค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย